สีขาวครับปูสามเบี้ย ฝั่งสีแดงกินตัดเข้าไป สีขาวใช้เบี้ยกินรักษาตำแหน่ง ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวจึงทิ่มสูง ฝั่งสีแดงขยับโคน สีแดงทิ่มเบี้ยเข้าโจมตี สีขาวเอาโคนขึ้นมารับ ฝั่งสีแดงขยับโคนขึ้นไป สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงทิ่มสูง สีขาวเดินเรือ ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้โคนกินไล่ม้า ม้าสีแดงถอยกลับ สีขาวถอยโคน ฝั่งสีแดงจึงกินเข้าโจมตี สีขาวเห็นเสียเปรียบนะครับ จึงไม่กินแลก ฝั่งสีแดงจึงขยับขุน สีขาวจึงโจมตีเข้าทางซ้าย สีขาวยืดเรือยึดครอง ฝั่งสีแดงเอาเรือมาถามต่อ สีขาวไม่แลกขยับเรือ ฝั่งสีแดงกิน สีขาวเดินเรือมาฝากไว้กับเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวจึงเอาม้ากินโคน ฝั่งสีแดงเอาม้ากินเบี้ย สีขาวจึงกินรุก สีแดงกินม้า จากนั้นสีขาวดันโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงเอาโคนไปไล่ สีขาวใช้ม้าผูก ฝั่งสีแดงกิน สีแดงจึงเดินขุนจับม้าจับเรือ สีขาวแก้โดยใช้โคนผูก ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวตีรุก สีแดงชิดเรือ สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีแดงขยับม้า สีขาวเดินโคน สีแดงกินเบี้ยไล่เรือ สีขาวเอาเรือหลบ สีแดงขยับม้า สีขาวตีรุก สีแดงขยับขุนชิดเรือ สีขาวจึงตีรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเอาโคนเข้า ฝั่งสีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวจึงเดินม้า ฝั่งสีแดงเอาเรือจับม้า สีขาวจึงปิดเกม ลุกจน สีขาวขึ้นม้าโยงขวา สีแดงขึ้นม้าเทียม สีแดงปูสามเบี้ย ฝั่งสีขาวทิ่มสูงเข้ามา สีขาวกินหงาย สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาอีก จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวขยับโคน สีแดงทิ่มไล่ สีขาวถอยกลับ สีขาวเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงทิ่มสวน สีขาวเดินโคน สีแดงเอาเม็ดกินเข้าไป สีขาวเลือกใช้ม้า สีแดงเอาโคนไล่ สีขาวตีรุก สีขาวดันโคนเข้ามา สีแดงเอาโคนแลกโคน สีแดงครับเดินม้าขึ้นไปให้สีขาวเลือก สีขาวขยับเรือ จากนั้นสีขาวจึงกินม้า ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวถามต่อ สีแดงกินแลก สีขาวถามต่อเรือ ฝั่งสีแดงกิน สีขาวขยับเรือ สีแดงทิ่มรุก สีขาวกินรุก สีแดงหลบ สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงหงาย สีขาวจึงตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวตีรุก สีแดงหลบ และสีขาวปิดเกม ลุกจน